ช่วงแรก ๆ อะมันยากไหม มันมีอุปสรรคอะไรไหม สำหรับพี่อะ มันมีอะไรที่แบบ เฮ้ย ท้อเลย เริ่มรู้สึกว่า โอ้โฮ แม่งยากจังวะ เหนื่อยจังวะ อะไรเงี้ย
สำหรับผมว่าในมุมมองคนทำคอนเทนต์น่ะทำ
มีไหม?
YouTube ทำเพื่อหวังไม่ได้นะอย่าตัดเรื่องรายได้นะเอาแค่หวังยอดวิวให้คนเข้ามาดูอะ
เออ นั่นน่ะ
ให้เกิดรายได้อะมันยากทุกช่วงอะครับยากตั้งแต่ช่วงแรกยันช่วงเนี่ยช่วงทุกนี้ผมขนาด
ทุกวันนี้ก็ยังยากอยู่ใช่ไหม?
ขนาดเรามีคนรู้จักระดับหนึ่งแล้วมีคนตามเป็นล้านแล้วนะมันก็ยังยากอยู่เพราะว่าหลายๆอย่างมันแบบมันไม่นิ่งไงครับความยากของช่วงแรกคือเอ้ยยากว่ะทำไงให้คนมันดูเราวะทำไงให้คลิปให้
อืม
YouTube มันส่งวิดีโอเราไปให้คนอื่นดูวะอันนั้นคือความยากแต่นั่นคือความท้าทายนะแต่ถามว่าในในจุดของคนที่ทำ
อืม อืม
<laughs> YouTube สักพักหนึ่งอันนี้แบบเป็น insight เลยจริงๆนะที่แบบผมคุยกันในคนที่ทำ YouTube เหมือนกันอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่คือถ้าเกิดเราติดลมบนเคยติดลมบนมาแล้วเคยจำภาพว่าโอ้ยอดวิวเราคลิปนึงแม่งเป็นแสนเป็นหลายล้านวิวแล้วอยู่วันดีคืนดีมันปรับอัลกอริทึมหรือว่าอยู่เทรนคนมันเนี่ยทุกวันเนี่ยคนหนีไปดู
อืม อืม ครับ
TikTok กันหมดยอดวิวใน YouTube มันตกหมดเราก็จะเกิดอาการโรคซึมเศร้าว่าเราเคยไปจำภาพสวยหรูว่าคนจำโอ้คนดูเราคลิปนึงต้องเป็นแสนต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
เข้าใจ ๆเออ
ตกบางทีเหลือแค่หลักหมื่นเหลือไม่เท่าไหร่มันก็จะแบบมีความแบบข้างในไงว่าเราไปจำภาพไปแล้วคือถ้าเราคิดให้มันท้อก็มันมีอยู่ทุกช่วงอะท้อช่วงแรกที่ไม่มีคนดูท้อช่วงที่สองคือทำไมยอดวิวมันตกถ้าในในมุมของผมนะมันมันคิดกันทุกคนแหละทุกคนเป็นหมดอยู่ๆยอดวิวดีแล้วมันตกแล้วช่วงแรกไม่มีคนดูถามผมว่าก็อย่าไปคิดเลยมากคือถ้าตราบใดถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้ฝืนนะมันทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะพวกนี้มันก็แล้วแต่ช่วงบางทีมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่คนไม่ได้อยากดูดูเราจริงๆก็ได้สมัยก่อนต้องยอมรับว่ามันอาจจะง่ายกว่าช่วงนี้เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีมันไม่มี
อืม
TikTok แต่เนี้ย TikTok ดูดคนดูไปได้มหาศาลเลยสำหรับคนที่อยากทำคอนเทนต์จริงไปเริ่มที่ TikTok ก็ได้พอคนเริ่มรู้จักเราระดับหนึ่งค่อยมาทำ YouTube ก็ได้
ของพี่มีไหม TikTok อะ?
มีแต่ผมผมเป็นคนพูดสั้นไม่ได้ผมเป็นคนพูดไปเรื่อยอ่ะให้พูดหนึ่งนาทีแม่งโคตรยากเลย
<chuckles> ใช่ ๆ พฤติกรรมคนดู TikTok กับยูทูบมันไม่เหมือนกันนะ
เออ
ยูทูบนี่พร้อมจะดูอะไรยาว ๆ ได้ไงเออ
แต่ผมก็มีนะผมก็มีแบบมีเอาคลิปแบบไปตัดสั้นๆให้เป็นลง TikTok บ้างเป็นครั้งเป็นคราวแต่ไม่ได้ไม่ได้จริงจังผมยังรู้สึกยังโฟกัสไปที่
อืม เพื่อ
YouTube มากกว่า
เพื่อดึงมายูทูบหรือเปล่า?
ครับเพื่อดึงมา YouTube
อา ๆ ๆ อย่างงั้นคือ
มันมีอย่างนึงคือด้วยตลาดของผมมันเป็นตลาดรีวิวรถไงคนอยากดูในสิ่งที่ผมรีวิวรถไงผมเหมือนเป็นสารานุกรมอะว่าเอ้ยคนจะซื้อรถอะไรก็คือเข้ามาดูช่องผมอะ
อืม ประมาณนั้น TikTok มี Trend กูก็ไปทำ TikTok ด้วย อะไรเงี้ย
ก็เหมือนเป็นการเพิ่มช่องทางให้คนเห็นหน้าเราถ้าเกิดเราอยากอยู่ในวงการเขาเรียกว่า
ใช่
Content Creator นะมันไม่ใช่ youtuber อย่างเดียวละสปอตไลท์มันไม่ได้ส่องมาที่
อืม
YouTube ละอาจจะเป็น TikToker ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆในมุมของผมอะคือด้วยความที่พื้นเพที่บอกอะตั้งแต่ต้นเลยคือพื้นเพเราเป็นคนขายรถไงในมุมของเราก็คือทำเพื่อให้คนรู้จักเราเผื่อว่าวันนึงเขาอยากจะซื้อรถเราหรืออยากจะขายรถก็มานึกถึงเราคอนเทนต์ผมตอนนี้ไม่ได้เป็นการขายรถในร้านผมเจ๋งๆนะ
ในเฟซบุ๊ก อืม
เป็นการรีวิวรถใหม่เลยด้วยซ้ำแต่โอเค
อืม
ผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าดูผมแล้วต้องซื้อผมดูผมแล้วซื้อผมมันก็ดีแหละแต่ก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำในการทำคอนเทนต์ก็คือดูผมแล้วเขาจะไปซื้ออะไรแต่คือเขารู้สึกว่าเขาได้ข้อมูลจากเราเขาก็นึกถึงเราแล้วไงมันก็เหมือนส่งเสริมเราก็มาส่งเสริมกันไปส่งเสริมกันมาครับ
อืม
สมัยก่อนที่ YouTube มันยังไม่มี Facebook ยังไม่มีอ่ะเราอยากจะให้คนรู้จักร้านเราอ่ะสิ่งที่เราทำคือเราอาจจะต้องไปจ้างนิตยสารเราต้องไปนู่นต้องไปนี่ไปเสียตังค์เพื่อให้คนโปรโมทของเราแต่ณตอนนี้คือสื่อมันอยู่ในมือถือเราหมดแล้วอ่ะ
อือ ๆๆ อื ม
เราสามารถเป็นสื่อด้วยตัวเราเองได้ แล้วมันเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดในมุมมองคนทำธุรกิจนะครับ เราก็ลองทำเล็กๆน้อยๆจะไปจ้างเสริมก็ได้แล้วแต่ แล้วถึงเวลามันจะมีรายได้เข้ามาเอง
แต่
แรกๆมันอาจจะยากไหมมันก็แล้วแต่ช่วง
อืม
เราก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยตอนนี้
แต่พี่เริ่มนานแล้วไง อาจจะไม่เหมือนยุคนี้ที่มันมีการแข่งขันเยอะ ทุกวันนี้พี่
ครับ
พี่ พี่มีดู Stats ไหม ยุคแรก ๆ ดูไหม อะยุคแรกๆ
ยุคแรกๆดูเพราะยุคแรกมันดีมาก แต่ยุคหลังๆถามว่ามันดีไหมมันก็ทรงๆมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะแต่คือผม
เออ ๆ ๆ
รู้สึกว่าการที่เราไปดู stat บางช่วงมันดีบางช่วงมันไม่ดี แต่พอมันไม่ดีมันก็เราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยไงว่าเอ้ยทำไมเราทำแล้วว่ามีคนไม่ดูแต่มันอาจจะเป็นเนื้อหาที่คนไม่ได้อยากดูเราในเนื้อหานั้นอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะไม่ดูเลยเราก็ทำไปเรื่อยๆเพราะเรามีความสุขที่ได้ทำไง
อืม คำแนะนำจากพี่ ก็คือหมายความว่า ถ้าคุณมีความสุขที่จะทำ ทำไปเรื่อย
ก็
ๆแล้วมันจะมาเอง
ทำไป ถึงเวลาโอกาสมันจะมาเอง เราอย่าคิดว่าโอ้ยต้องทำอย่างนี้นะเพื่อให้มันมีอย่างนั้น
อืม
ถ้าไปโฟกัสอย่างนั้นนะโอกาสสำเร็จมันจะเหนื่อย เพราะว่าบางทีเราไปโฟกัสตามภูเขาน้ำแข็งอะคนที่เขาทำประสบความสำเร็จไปแล้วอะแต่ถ้าเกิดในมุมผมคือรู้สึกว่ามีอะไรเราก็ทำไปเรื่อย
ปวดหัว อืม
แล้วถึงเวลามันจะมีโอกาสที่อยู่มัน อย่างที่ผมบอกอะเมื่อแปดปีที่แล้ว
ครับ
เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่ผมเริ่มทำผมไม่รู้เลยว่าผมจะเป็นเบนซ์ Dbigbike คนตามเป็นล้าน ผมจะมีโอกาสได้ไปขี่ขี่รถที่ยุโรปโอ้โหผมไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้ผมจะมีอย่างนี้แต่ผมก็รู้สึกว่า
อือๆ อืม
ผมก็มีความสุขที่ผมได้ทำขายรถขายของขายรถทำคลิปโม้มูลอะไรไปเรื่อยอะ
อา ก็ทำต่อไปเรื่อย ๆ
ต่อไปจงทำต่อไปหยุดคิดแล้วก็ทำซะ
อืมทำต่อไปถ้ามีความสุขที่จะทำ